สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดามสิพามาเลือกกิ่งบักคาเวียร์ของเรดแชมเปญไปเสียบยอดกันนะคะ ที่สวนสองนะคะ มื้อนี้มาดามคาเวียร์อยู่สวนสองนะคะ เบิ่งต้นบักนาวคาเวียร์ของเฮาแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะ กำลังได้น้ำได้ปุ๋ย แตกยอดใหม่สวยมาก สวยแฮงค่ะ อากาศก็กำลังดีๆ เบิ่งค่ะ ยอดแดงเพิ่นออกมาใหม่ สวยนะคะ เบิ่งช่อดอกเพิ่น ช่อดอกเพิ่นก็ออกมาใหม่หลาย ดอกดกแฮงค่ะ ดอกดกขนาด ดอกดกขนาดเลย มาดามคาเวียร์จะพามาตัดกิ่งนี่นะคะ กิ่งที่มาดามคาเวียร์ได้เลือกไปแล้ว กิ่ง มีแต่หนามนะคะ หนามกะคักนะคะ นี่ค่ะ กิ่งที่มาดามคาเวียร์ได้เลือกไว้แล้ว แล้วสิตั้งกล้องไว้ไสเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องอยู่ด้านล่างให้เบิ่ง เอ้ย สั่งได้ตั้งบ่ได้ ตัดเลยค่ะงั้นน่ะ เดี๋ยวข้างหนึ่งจับเนาะ นี่ค่ะ มาดามคาเวียร์จะเลือกกิ่งไปเลยค่ะ กิ่งความสูงของเขาสิอยู่ประมาณ 70-80 ได้ นี่ค่ะ เลือกกิ่งประมาณกลางแก่กลางอ่อนเนาะ กลางแก่กลางอ่อน แล้วอันก็สิเป็นกิ่งใหญ่แน่นะคะ ก็เลือกเลย ยอดก็อ่อนก็เพิ่นก็หลาย แล้วอันนั้นมาดามก็เลือกกิ่งที่ว่าติดดอกไปเลยนะคะ ติดดอกเลย ลูกค้าเพิ่นซื้อไปเพิ่นก็ได้ดอกไปนำ ไปเลี้ยงนำก็ดีไป ก็โชคดีไปก็คือ <laughs> นี่ค่ะ กิ่งของมาดาม สมบูรณ์อวบใหญ่นะคะ เบิ่งลำ นี่เฮาเลือกเอาประมาณสีประมาณนี้ค่ะ เขียว แล้วก็สีน้ำตาลนิดนึง เป็นลายๆ เนี่ยเนาะ กิ่งมันนี่ค่ะ 250 350 นะคะ มาดามเฮ็ดกิ่งพันธุ์แบบเนื้อๆ จัดเต็มๆ เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งมันหลายแฮง จัดเต็มๆ เนื้อๆ เป็นราคาแบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ กิ่ง แต่ละกิ่งใหญ่ค่ะ นี่กิ่งใหญ่ๆ เนี่ย 350 นะคะ ถ้ากิ่งเป็นพุ่มน้อยๆ นี่ก็ประมาณ 250 250 ความสูงก็อยู่ประมาณ 50 60 70 คือกัน แล้วแต่ทรงพุ่มเขานำนะคะ แล้วแต่ทรงพุ่มนำ มีแต่กิ่งใหญ่ๆ นะคะ นี่มาดามกำลังเลือก กำลังเลือกกิ่งที่จะไปเสียบยอด เสียบยอดต่อ หนามมันหลายค่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องระวัง หนามหลายที่สุดนี่ค่ะ กิ่งส่ำนี้ก็ 250 นะคะ สวยค่ะ 250 ก็ใหญ่ ใหญ่ค่ะ ได้คุ้มค่าเลย มาดามจะเลือกเอาแต่กิ่งพันธุ์ที่เพิ่นนั่นออกดอกออกหมากแล้ว ซึ่งมันจะชัวร์นะคะ ออกดอกออกหมากแล้ว แล้วมันสิชัวร์ ชัวร์ในการที่ว่าลูกค้าได้รับกิ่งพันธุ์ของเฮาไปแล้ว บ่ต้องย้านว่าสิเป็นสายพันธุ์ที่เพาะเมล็ด หรือสายพันธุ์ที่บ่ตรงถูกต้องตามสายพันธุ์นะคะ มาดามสิคัดเอาต้นที่เขาเป็นดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคลิป